สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่พายเรือสบายเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่มีนามินิมาร์ทนะฮะ ไม่ได้มาช้อปปิ้งนะ เป็นจุดกางเต็นท์นะฮะ ที่ชื่อมีนามินิมาร์ทนั่นเอง นะฮะ เป็นจุดกางเต็นท์ลับนะฮะ ที่รับจำนวนคนจำกัด เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบน อันนี้เป็นบริเวณที่ลงมาเล่นน้ำนะ นี่นะฮะ ด้านนี้เป็นด้านบนนะฮะ ก็สามารถกางเต็นท์ได้ เป็นจุดกางเต็นท์ที่ พื้นที่กว้างมากนะฮะ แต่ว่าจำกัดจำนวนคนนะฮะ ที่จะเข้ามาพักนะครับ นี่เลยเนี่ยมีพื้นที่กว้างมากนะฮะ มีต้นไผ่นะครับ และที่สำคัญเลยคือมีห้องน้ำเยอะมากนะ มีห้องน้ำเยอะมาก เดี๋ยวเดินไปดูนะ เนี่ยบริเวณนี้ก็ยังสามารถกางเต็นท์ได้อีกเยอะมากมายเลยนะ คือถ้าต้องการความสงบเนี่ยแนะนำที่นี่มากๆเลยนะ คนไม่ค่อยเยอะเพราะเขาจำกัดจำนวนคนนะฮะ แล้วคนไม่ค่อยรู้ อ่า นะครับ ด้านในก็จะเป็นสวนนะฮะ ด้านในของด้านในยังจะมีอีกนะฮะ แต่ผมอาจจะขี้เกียจเดินไป เดี๋ยวผมไปพาไปดูห้องน้ำก่อน นี่วันนี้เป็นล้างภาชนะต่างๆนะฮะ มีห้องน้ำแยกนะฮะ ซึ่งห้องน้ำเยอะมากนะ ฝั่งละหก ซึ่งเยอะสุดๆไปเลยนะฮะ แล้วก็โอเคเลยทีเดียวนะฮะ แหม ดีจริงๆ อ๋อ นี่เขาเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้แล้วเนาะ ตอนนั้นมันยัง ทึบๆหน่อยนะฮะ ตอนนี้ก็สามารถกางเต็นท์แล้วก็ ติดริมน้ำได้เลยนะฮะ แต่ไม่ใช่ถึงกับติด <laughs> สามารถมองเห็นได้อย่างใกล้เคียงมาก นะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะ สามารถกางบนนี้ได้นะฮะ เนี่ย โอ้ย ลมเย็นสบายนะฮะ วิวดี นี่ ติดน้ำนะฮะ อ่า ตอนนี้ ก็มีคนกางเต็นท์อยู่บ้างนะฮะ นี่อันนี้มีไฟแล้วนะฮะ ตอนนั้นมายังไม่มีไฟพ่วงนะฮะ นี่มีไฟพ่วงให้แล้ว นี่ให้ชมมุมนี้อีกมุมหนึ่งนะฮะ นี่ มุมนี้ก็จะโล่งๆ เห็นน้ำนะฮะ สบายๆไปเลย นี่แล้วก็กางเต็นท์อยู่ริมแบบนี้นะ โอ้โห work มาก ผมว่ามุมนี้ work จริงๆเลย เนี่ยร่มๆเย็นสบายนะฮะ มีนามินิมาร์ทนะฮะ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นมิ คือด้านหน้าเนี่ยเป็นมินิมาร์ท แต่ด้านในก็เพิ่งเปิดให้กางเต็นท์ไม่นานมานี้เองนะฮะ นะฮะ ก็มีพื้นที่โอเคมาก เอ้ย ตรงที่ผมยืนนี่มันใช่พื้นที่ของที่นี่ไหม นี่นะฮะ พื้นที่กางเต็นท์เยอะแยะ นะครับ เขาเรียกเป็นจุดกางเต็นท์ลับอยู่นะ มีด้านใน เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้แล้วกัน มันเป็นก็จะเป็นจุดที่ออฟโรดเขาชอบกัน มันจะเป็นจุดที่ลึกมาก ไม่ลึกมากหรอก ประมาณร้อยเมตร นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นทางขรุขระขรุขระแล้วพุ่งเข้าไปข้างใน แล้วก็จะติดน้ำมากๆเลย คือตรงนี้มันเป็นสูงหน่อยอ่ะเออสำหรับคนที่ อ่าไม่ซีเรียสมากว่าไม่ต้องติดน้ำมากอะไรเงี้ยนะก็กางบริเวณนี้ได้เลย นั่นเองนะฮะ แล้วก็พวกเรือแพอะไรพวกนี้จริงๆก็ติดต่อสถานที่ได้นะถ้าอยากจะพายอะไรอย่างเงี้ยนะ เออแล้วให้เขามารับที่นี่ได้เลยอะไรเงี้ยให้ดูกันครั้งหนึ่งนะฮะในพื้นที่กว้าง เฮ้ยมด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  โอเคเดี๋ยวผมไปจัดการมดก่อน เนี่ยเจ้าแพนี้นะฮะ พายกันเข้าไป นะครับแต่ช่วงนี้มันอากาศอบอ้าวนิดนึงนะ แต่จริงๆก็ไม่ร้อนมากเนี่ยพายไปเนี่ยสามารถที่จะ บอกเจ้าของที่แล้วก็ให้เขามารับได้นะแล้วพายเล่นสนุกดีนะ เออผมว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่อย่าพลาดนะฮะ น้ำพอได้อยู่นะช่วงนี้ สำหรับแถวแถวนี้นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับ จุดกางเต็นท์มีนานั่นเอง